สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัฒนีสร้อยสิงห์นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิรธิพรพงษ์ธนาชีวิตคุณนะคะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์คุณชวนันท์แดงเจริญหรือว่าอาจารย์มิกนะคะ เกี่ยวกับประวัติส่วนตัวแล้วก็การทำงานต่างๆนะคะ ก็การสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะ จะเป็นส่วนหนึ่งของวิชา เอส เอ็น สองสี่หนึ่ง หรือว่าวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาและการออกกำลังกายเบื้องต้นค่ะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะ จะมีการสัมภาษณ์อาจารย์มิกนะคะ แล้วก็ขอเชิญอาจารย์มิกมาพูดคุยกับน้องๆได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพิพัฒน์ชุลชานะครับ ผมอยากให้อาจารย์มิกแนะนำตัวประวัติส่วนตัวพอคร่าวๆให้พวกผมได้รู้จักได้นะครับ
ครับก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ แล้วก็ ก็ชื่ออาจารย์มิกนะครับ อาจารย์ชวนันท์แดงเจริญนะครับ ก็ปัจจุบันก็เป็น ผู้จัดการ Academy เอ็ม เจ ฟุตบอลคลับนะครับ โรงเรียนบรรท้ายนรสิงห์วิทยา แล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษนะครับ มหาลัยมหิดลคณะวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ เอกฟุตบอล นะครับ ก็ปัจจุบันก็เป็นผู้สอนระดับ A License เอ เอฟ ซี นะครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ผมนายรณรงค์เพชรแสวงนะครับ ผมอยากจะทราบว่าทำไมอาจารย์มิกถึงเลือกสาขานี้ครับ
ครับ สาขานี้หมายถึงว่าสาขาที่ที่อาจารย์เรียนหรือว่า
สาขาที่อาจารย์เรียนครับ
ที่อาจารย์เรียนวิกีฬาใช่ไหมครับก็ปกติก็คือเป็นเป็นนักฟุตบอลอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในปีนั้นมหาลัยมหิดลก็เปิดเอกฟุตบอลนะครับ เป็นที่แรกของไทย ซึ่งซึ่งก็เป็นได้ทั้งการเรียนโค้ชเรียนผู้สอนเรียนด้านวิชาการกีฬาเต็มที่เราก็เลยมีความสนใจแล้วก็เลยเลือกนะครับคัดเลือกเข้าไปเรียนแล้วก็จบจากที่นั่นมานะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายสุภสิทธิ์พรหมสอนครับผมอยากทราบเกี่ยวกับลักษณะในการทำงาน นะครับของอาจารย์ว่าต้องทำอะไรบ้างแล้วก็ ทำอะไรยังไงครับ
ครับก็จะแบ่งเป็นสองส่วนหลักๆนะครับ งานของอาจารย์ก็คืองานในในในที่ Academy กับทีมฟุตบอลของอาจารย์เราก็เป็นทั้งผู้สอนด้วยนะครับ ในการลงฝึกสอนน้องๆนักกีฬาด้วย แล้วก็เป็นทั้งผู้จัดการ Academy ในการวางระบบวางแผนจัดระเบียบนะครับ แก้ไขปัญหาต่างๆใน Academy นะครับ ส่วนงานประเภทที่สองก็คืองานที่เราเป็นอาจารย์พิเศษของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ที่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาเอกฟุตบอล ก็ก็เราก็จะต้องมีเตรียมแผนการสอนนะครับต่างๆให้นักศึกษาไปตามขั้นตอนนะครับ ลงทางภาคทฤษฎีทางภาคปฏิบัติ ให้น้องๆนักศึกษาเนี่ยได้ความรู้นะครับ อย่างเต็มที่ตามคอร์สที่ที่ทางมหาลัยได้คาดหวังไว้ นะครับ ผมก็จะแบ่งงานออกเป็นสองส่วนนะครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายภูริพัฒน์
ครับ
ครับ เอ่อผมอยากทราบถึงความยากง่ายของอาชีพโค้ชนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ความยากง่ายของอาชีพโค้ช เอ่ออาจารย์เชื่อว่าความยากง่ายมันมันจะแบ่งเป็นสองส่วนนะส่วนก็คือในสนามกับนอกสนาม ถ้าพูดถึงในในในส่วนของในสนามในในความเป็นอาชีพโค้ชยากง่ายมันขึ้นอยู่กับองค์ความรู้ที่ที่เรามีเป็นหลัก อาจารย์เชื่อว่าตอนอาจารย์เป็นโค้ชใหม่ๆที่เรายังมีประสบการณ์น้อยยังมีความรู้น้อยเรายังไม่เข้าใจในทุกเรื่องมันก็ทำให้ความยากมันเกิดขึ้นว่าเฮ้ยเราจะไปสอนนักกีฬานะหรือเวลาเจอปัญหาต่างๆเราจะแก้ไขให้เขาอย่างไรทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับองค์ความรู้เมื่อเรามีประสบการณ์มากขึ้นเราศึกษาเราเรียน ในระดับสูงขึ้นอาจารย์คิดว่าฟุตบอลมันก็เป็นเรื่องง่ายขึ้นเมื่อเราเข้าใจ ดังนั้นอาจารย์เชื่อว่าถ้าในเรื่องในสนามเนี่ย มันขึ้นอยู่กับความรู้ที่เรามีแล้วก็ทักษะในการถ่ายทอดของเรานะเมื่อเราเมื่อเรามีได้ดีเราก็มันก็เป็นเรื่องที่ที่ง่ายขึ้นนะส่วนในเรื่องของนอกสนามก็ ความยากง่ายมันอยู่ที่การที่เราจะสร้างเยาวชนนะในยุคนี้อย่างไร นะซึ่งเป็นยุคปัจจุบันมันก็ไม่ใช่การที่จะปลูกฝังหรือสร้างเขาง่ายๆนะมันก็มีหลายปัจจัยนะในแวดล้อมต่างๆที่เราจะต้องค่อยๆคิดแล้วก็ ปลูกฝังเขาให้เป็นนักกีฬาที่ดี นะครับ
สวัสดีครับผมนายธนวัฒน์ พุ่มเกตนะครับอยากทราบว่าลักษณะการทำงานของอาจารย์ครับอยู่ในด้านใดของวิทยาศาสตร์การกีฬาครับ
ครับ อยู่ในด้านใดก็อันดับแรกคณะที่อาจารย์เป็นอาจารย์พิเศษอยู่ก็คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาของมหาวิทยาลัยมหิดลก็เราก็ทำงานด้านนี้โดยตรงอยู่แล้วแต่แค่เราเอาวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยมาประยุกต์ใช้ให้มันเป็น specific เฉพาะด้านในกีฬาฟุตบอลอย่างไรนั่นคืองานของอาจารย์อาจารย์จะดึงจากองค์ความรู้ของวิทย์กีฬาเนี่ยมาใช้ถ้าวิทย์กีฬาทั่วๆไปคือเรา ใช้กับทุกทุกนักกีฬา แต่ของงานอาจารย์คือเอาวิทย์กีฬาที่เรามีความรู้เนี่ยมาใช้กับนักฟุตบอลโดยตรงอย่างไร นะครับอันนี้อันนี้ก็คือคือลักษณะงานของอาจารย์ที่เราจะต้องให้นักศึกษาเขาเขาเข้าใจแล้วก็ลิงก์กันทั้งการเป็นนักกีฬาเป็นผู้สอนนะหรือความเข้าใจเฉพาะด้านในกีฬาฟุตบอล นะครับ
สวัสดีครับอาจารย์ผมนายธีรพัฒน์วิชัยดิษฐ์ครับอยากทราบถึงแรงบันดาลใจของ
ครับสวัสดีครับ
การทำงานโค้ชอะครับ
ครับแรงบันดาลใจก็ของการทำงานโค้ชก็อาจารย์ ชื่นชอบในการเป็นผู้สอนนะครับแล้วก็มีความคิดที่อยากจะพัฒนาเยาวชนนะครับเป็นหลักดังนั้นการทำงานโค้ชที่ที่ได้ประสิทธิภาพเต็มที่อาจารย์เลยมองว่าเราจะต้องมาอยู่ในจุดในการที่เราพัฒนาเยาวชน นะครับเราเราอยากให้เยาวชนของประเทศชาติมี มีความสามารถที่ดีนะครับเราก็เลยมีมีเป้าแล้วก็ตั้งใจในการศึกษาหาความรู้นะครับทำงานในด้านนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมนายบุรากรวงแหวนครับ อยากทราบว่าประสบการณ์
ครับ
ในการทำงานของโค้ชมีอะไรบ้างครับ
ประสบการณ์ในการทำงานของอาจารย์ก็อาจารย์ก็เริ่มต้นจากการที่ ทำ academy ของตัวเองนะครับแล้วก็เริ่มต้นจากการเป็นโค้ช นะครับ academy ในระดับบอลนักเรียนก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ก็ได้มีโอกาสไป เป็นผู้สอนนะครับฟุตบอลนักเรียนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปี นะครับชุดชิงแชมป์ที่ประเทศอินโดนีเซียเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว นะครับแล้วก็ประสบการณ์ต่อมาก็ได้มีโอกาส นะครับได้รับคัดเลือกจากการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับไปศึกษาดูงานนะครับในด้านโค้ชฟุตบอลที่ประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับแล้วก็ มีโอกาส เป็นที่ปรึกษาฝ่ายพัฒนาเยาวชนให้กับสโมสร บางกอกกล๊าส เอฟ ซี หรือ บี จี นะครับในปัจจุบัน แล้วปัจจุบันก็ เป็นอาจารย์พิเศษที่มหาลัยมหิดลแล้วก็ทำงานด้านโค้ชในระดับฟุตบอลเยาวชนที่โรงเรียนพันท้ายนรสิงห์วิทยา ครับผม
อยากสอบถามว่าเป้าหมายสูงสุดของการทำงานของอาจารย์คืออะไรครับ
เป้าหมายสูงสุดในการทำงานของอาจารย์ก็คือ ผลของผลสัมฤทธิ์ของของนักศึกษา ที่ที่เราเป็นอาจารย์สอนเป้าหมายสูงสุดก็คือเราอยากทำให้เขาเป็นเป็นนักศึกษาที่มีองค์ความรู้ ทั้งในสนามและนอกสนาม ให้ให้ให้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุด นะครับที่ที่เราเราจะทำได้ นะครับแล้วก็อยากจะพัฒนาเยาวชนใน academy ในในทีมฟุตบอลของเราที่มีอยู่ ให้ประสบความสำเร็จ นะครับแต่อาจจะติดระดับสโมสรระดับชาติและให้เขาใช้เส้นทางฟุตบอลเนี้ยในการประกอบอาชีพในการดำรงชีวิตที่เขาสามารถเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัว ได้ตามขีดความสามารถของเขาแล้วก็อยู่ในสังคมได้อย่าง ได้อย่างดีนะครับเป็นแบบอย่างให้กับ เยาวชนรุ่นต่อๆไป นะครับ
อาจารย์ครับผมอยากถามว่าในช่วงโควิดนะครับ อาจารย์ดูแลนักกีฬายังไงครับช่วง work from home อะไรแบบนี้ครับ มี
ช่วงโควิดเราเราเราก็จะมีการให้โปรแกรมออนไลน์ เนาะให้โปรแกรมออนไลน์ให้นักศึกษามาฝึกซ้อมพร้อมกันตามช่วงเวลา นะเราก็จะมีโปรแกรมว่าแต่ละวันเราจะฝึกซ้อมอะไรบ้างแล้วก็มาฝึกซ้อมพร้อมพร้อมกันโดยที่จะมีผู้สอนในแต่ละรุ่นนะครับควบคุมนะเพื่อเพื่อรักษาสมรรถภาพร่างกายเอาไว้ให้อยู่ในในในเกณฑ์ที่ดี นะครับเพื่อให้กลับมาฝึกซ้อมในในออนไซต์ได้อย่างเต็มที่ นะครับ
แล้วตอนช่วงออกกำลังกายตอนอยู่กับบ้านนะครับแล้ว มันเหมือนกับสภาพร่างกายมันจะไม่เท่ากับตอน เรามาซ้อม ที่สนามจริงใช่ไหมครับ
มันมันก็อาจอาจจะไม่ได้เต็มร้อยเท่ากับการที่เราซ้อมสมัครสนามจริงแต่เราต้องพยายามดีไซน์โปรแกรม นะทำยังไงให้ให้ระดับร่างกายเขากล้ามเนื้อหัวใจต่างๆเนี่ยให้อยู่ในโซนที่ที่ยังแข็งแรงที่ยังดีอยู่เพื่อให้เราฝึกซ้อมในภาคสนามให้มันพร้อมให้ได้มากที่สุดแล้วก็ขึ้นอยู่การที่เราควบคุม ในการฝึกซ้อมตอนนั้นว่าโค้ชจะควบคุมนักกีฬาได้เข้มข้นได้ขนาดไหน นะถ้าเราทำได้ดีจารย์ว่า เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังยังพร้อมอยู่ที่จะกลับมาฝึกซ้อมในภาคสนามปกติแต่ถามว่ามันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ออนไลน์มันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับที่เราฝึกซ้อมในในสนามอยู่แล้ว
อาจารย์ครับแล้ว เอ่อการเป็นนักกีฬาที่ดีเนี่ยต้องต้องมีเอ่อ องค์ประกอบอะไรบ้างที่สำคัญนะครับ
สำคัญอันดับแรกอาจารย์ก็มองเรื่องของทัศนคติก่อนซึ่งเราก็จะได้ยินกันบ่อยอยู่แล้ว น่าจะเป็นนักกีฬาที่ดีได้ทัศนคติสำคัญที่สุด นักกีฬาจะต้องมีแนวคิดที่คิดอยากจะพัฒนาตัวเองตลอดเวลา นะมี passion กับมันคิดที่อยากจะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ มีระเบียบวินัยต่อตนเองมีความรับผิดชอบ นะจุดนี้อาจารย์เชื่อว่ามันจะเป็นจุดที่ทำให้นักกีฬาที่มีขีดความสามารถในระดับไหนเนี่ยถ้าขีดความสามารถระดับไม่สูงมากมันก็พัฒนาต่อไปได้ถ้าอยู่ในระดับสูงมันก็สามารถคงเอาไว้ได้ถ้าเรามีแนวความคิดเหล่านี้ที่ดี นะครับ
สวัสดีครับผมนาย PROMMIN .A ภูมิพันธ์นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็อยากให้อาจารย์ฝากข้อคิดหรือว่าคำแนะนำครับ ให้กับน้องๆที่ได้รับฟังในวันนี้ครับ
ครับก็ฝากถึงน้องๆที่ได้รับชมนะครับก็ ตามสายงานที่อาจารย์ทำงานกับเยาวชนมานะครับก็ จะเจออะไรมาหลายรูปแบบดังนั้นจะฝากถึงเยาวชนไทยว่า เรื่องทัศนคติตรงนี้สำคัญนะเป็นจุดหนึ่งที่เรายังต้องพัฒนาแล้วก็เรียนรู้ตรงนี้ให้ดีนะครับว่าเราจะต้องเป็นคนที่ มี passion กับมันนะครับจริงจังกับมันอยู่ในกฎระเบียบวินัยแล้วก็ขยันศึกษาหาความรู้ทั้งในและนอกสนาม อยู่ตลอดเวลาตรงนี้จะเป็นจุดที่ทำให้นักกีฬาเราสู้นานาชาติเขาได้ นะครับอันตรงนี้เป็นจุดที่อาจารย์ยังเห็นว่าเรายังยังเป็นรองเขาที่เราต้องพัฒนาสำคัญนะครับ
สวัสดีครับผมอาทิตย์ช่วยนันท์ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับอาจารย์มิกนะครับหรือบุคลากรทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ที่มาให้ความรู้แล้วก็คำแนะนำเกี่ยวกับทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ผู้ผมนะครับจะนำ ความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษาหรือว่าในการประกอบอาชีพในอนาคตครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ครับอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ